โอ้ยคัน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  อือ
โดนแล้ว
อุ้ย
มาแล้ว
แล้วบ้านนั่นบ้านเพิ่นมันอยู่ติดกับหนองมานี่หนองนั่นมีชะโด
น้องไอ้ที่บ้านของพ่อตาพี่
แม่นหนองอันอุ้ยอุ้ยหนองอัน อุ้ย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 
ไม่ใช่พี่
หนองธรรมชาติ
เดี๋ยวผมประกาศด้วยกันนี่ก็สูบผมเสียไปใส่ได้นี่
กัดเหมือนปลาช่อน นั่นไงปลาช่อน นั่นไงเหมือนปลาช่อน นั่นไง โอ้ยคัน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  อือ
โดนแล้ว
อุ้ย
มาแล้ววะ เสียตัวไหนนะพี่
สิบยี่สิบ เรียบร้อยเลย
โดนแล้ว
เบรกไม่ออก
โดนแล้ว
อุ้ย
เขียวปืด
เหี้ยหักแปะ
โอ้
โหได้คอนเทนต์เลย
อาปากลูก อาปาก อา โอ้เปียกพี่
เฮีย ยกยกเลย ยกเลย